ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับดาวกระจายนะคะ ตอนนี้ครบรอบ สิบสาม ปีแล้ว แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ นะคะยังไงก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปนะคะ
มาแล้วค่ะ ก็ประเด็นที่พี่ๆเหยี่ยวข่าวเขาตั้งใจไปถามมาให้เลยนะคะ
บาดเจ็บเข้าจนได้ค่ะสำหรับนักร้องขวัญใจชาวใต้อย่างบาวี ที่ล่าสุดได้ข่าวว่าเกิดอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบอักเสบไอ้ยะ ไปทำอีท่าไหนอะคะพี่บ่าวคะ
อ่าก็เตะฟุตบอลครับ
ค่ะ
นะครับ ไปการกุศลนี่แหละครับ แล้วช่วงแต่ก่อนเตะฟุตบอลตลอดแล้วหยุดเตะไปสองเดือนปุ๊บไปรับเล่นละครนี่แหละครับ แล้วก็เลยเตะทั้งวัน แล้วรุ่งเช้าไปเข้าละครอีก ตกเย็นครับ กล้ามเนื้อฉีกโดยไม่รู้ตัวครับ โคนขาหนีบอักเสบ แล้วก็คิดว่าตัวเองไหวครับ คิดว่าพระเอกไงแมนอ่าคิดว่าใช่ได้เราเคยเตะบอลมาไหว อยู่ไปสองอาทิตย์ครับทานยาไปเรื่อยๆ ไม่หายครับผม แล้วก็ไปเข้ากองละครอีกครับ รอบหนึ่ง ตกเย็นนั้นไม่ไหวแล้วครับ เข้าโรงพยาบาลเลยครับ เข้าโรงพยาบาลครับ ดีขึ้นเลยครับ โดนไปสี่เข็มครับผมครับ
ด้านนางเอกสาวดีกรีนางสาวไทยโบลิ่งปริศนาเล่นละครมาหลายเรื่องแต่ไม่เคยเจอบทเลิฟซีนเลย แต่พอมาละครเรื่องล่าสุดเลิฟซีนจริงกับพระเอกจอมจูบอ้นสราวุธทำเอาเจ้าตัวนอยไปเลย อ้าวทำไมนอยล่ะคะ
หนูน้อยมากเลย คือจริงๆเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ร่วมงานกับทางช่องมาหลายเรื่อง แต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่เคยเจอ love scene จริงๆ ส่วนมากก็จะแบบอ่ะเกือบจะหอมแล้วตัดไปอะไรอย่างเงี้ยจับมือหรือกอดเราก็รู้สึกโอเค แต่ว่าเงาเสน่หาเนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยที่โบลิ่งถ่าย love scene แล้วก็ love scene ที่แบบมันโดนจริงๆ ซึ่งเราไม่เคย ไม่เคยมาก่อนหนูก็นอยมาก แต่หนูก็ต้องแบบพึบทำอะไร ก็โอเคก็ผ่านไปได้ค่ะ พอกลับมาไทยมีอีกซีนนึงอะโหดกว่าเดิมอีก เราก็แบบตกใจมากเลย แต่ว่าก็โอเค เพราะสุดท้ายเหมือนกับเขาก็ขอโทษแล้วเขาก็เหมือนแบบขอให้แบบมันเร็วๆ คือเขาเรียกว่าอะไรอะครั้งเดียวผ่านไม่เกินสอง take อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งทีมที่มาเยี่ยมเยียนดาวกระจายเช่นกันสำหรับทีมคู่รักศรัทธา ปุ๋ยตีสิบและเอสุรพันธ์ที่มาชวนแฟนๆรายการไปแดนกระจายกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้ที่ตลาดนัดเช็คอิน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านวัชรพล ซึ่งภายในงานยังได้สนุกกับการปาร์ตี้โฟม พร้อมดนตรีสุดมันจากดีเจและศิลปินสุดแนวมากมายอะแบบเนี้ยไม่ไปไม่ได้แล้วเนอะ
ดูกันได้ดูกันดีไม่มีขาดช่วงอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาดูการเมาและเลียนแบบชนิดประชดของสาวไอซ์อภิษฎาที่พูดถึงเพื่อนซีเอมี่มรกตในเรื่องการร้องเพลงที่ไม่คิดเลยว่าเพื่อนสาวจะเป็นหน้ากากปลาหมึกสุดเจ๋งใน The Masked Singer
ได้เห็นเขาร้องเพลงใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เป็นกรรมการ เป็นกรรมการ เหมือนโดนตบหน้าไหม
โดนตบหน้ากลางสี่แยกเลยค่ะอันเนี้ยโดนตบหน้ากลางสี่แยกเลยค่ะอันเนี้ย ไปร้องคาราโอเกะกันจะแบบเก็บใจไว้ในลิ้นชักลิ้นชัก อย่างเงี้ย
เอิ่มไอ้คะ อยู่ใกล้มือเอมมี่นะคะ เมาเบาๆนิดนึงก็ได้ ดาวกระจายไม่ว่าแหมหมาสเต็มเชียว
ไปร้องคาราโอเกะกันจะแบบเก็บใจไว้ในลิ้นชักลิ้นชัก อย่างเงี้ย
ส่วนวันจันทร์จะถึงคิวของซุปตาคนไหน และจะแจกของขวัญอะไร เอ๊ะ หรือว่าจะแจกของขวัญวันอังคาร หรือว่าจะแจกวันพุธ อ่า นี่ไม่ได้แกล้งนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนร่วมสนุกแล้วก็ติดตามจริงๆค่ะ ส่วนวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากแฟชั่นมอนสเตอร์และเครื่องประดับจากต้ามาเฟียค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้